สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะคุณผู้ชมอยู่กับผมป๊อปไร่แตงทองมิวสิกนะครับวันนี้ผมมาทำธุระที่จังหวัดสุพรรณบุรีแล้วก็อยู่ที่อำเภอ อู่ทองนะฮะพอมาถึงที่อำเภออู่ทองเนี่ย ก็สิ่งที่จะต้องนึกถึงเลยก็คือตำบลจระเข้สัมพันธ์นะฮะถามว่าที่เนี่ยเขามีความสำคัญอย่างไรนะฮะตำบลจระเข้สัมพันธ์เนี่ยในอดีตนะครับก็คือเป็นบ้านเกิดของนักร้องดังท่านหนึ่งนะครับชื่อว่าคุณสังทองสีใสนั่นเองนะครับแล้วตรงจุดที่ผมอยู่ตรงนี้เลยก็คือวัดโพธารามนะครับเพราะว่าวัดนี้เนี่ย มีความสำคัญก็คือมีชื่อวัดอยู่ในเนื้อเพลงนั้นด้วยนะครับที่เขาเอ่ยขึ้นว่า วัดโพธารามยังจำมองเห็น ตอนเด็กวิ่งเล่น วิ่งเล่นอะไรนะวิ่งเล่นที่นี่อะไรประมาณนี้นะหลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากมากราบท่านมากราบรูปปั้นอีกที และนี่ผมก็มาอยู่ที่วิหารของหลวงปู่เปี้ยนแล้วนะครับเดี๋ยวเอาเป็นว่าผมไปกราบสักการะหลวงปู่เปี้ยนก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปเที่ยวในเขตตำบลจระเข้สัมพันธ์แล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวที่บ้านของคุณสังทองสีใสด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปกราบหลวงปู่เปี้ยนก่อนนะครับ ผมกราบหลวงปู่เปี้ยนเสร็จสับเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะไปเที่ยวบ้านของคุณสังทองสีใสนะครับเดี๋ยวเราไปชมความสวยงามของวัดโพธารามโดยรอบๆก่อนแล้วกันนะครับไป ตามผมไปนะครับ คุณผู้ชมผมเห็นวิหารหลังนี้นะครับเป็นวิหารสีทองคำนะฮะ สีเหลืองทองคำเลยแหละแบบโดดเด่นมากๆนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย วิหารนะคือเขาปิดไว้นะครับก็เลยไม่สามารถเข้าไปชมภายในได้นะครับ แต่ก็พอจะสันนิษฐานได้นะครับก็คือ น่าจะเป็นวิหารที่เก่ามากๆนะครับเพราะว่าดูจากรูปทรงแล้วเนี่ย น่าจะเป็น100 ปีนะครับน่าจะประมาณสัก500-600 ปีนะฮะสังเกตจากซุ้มประตูนี้ดูก็ได้นะ แล้วก็ภายในวิหารนะครับ ก็นี่เลยครับ หลวงพ่อดวงดีนะครับ ด้านในวิหารทองวัดโพธารามได้ทุกวันนะ แต่ว่าบังเอิญผมมาวันนี้คือเขาปิดวิหารไว้นะครับ <laughs> ก็ไม่แน่ใจว่าด้วยสาเหตุอะไรนะครับ เห็นว่าให้ท่านผู้ชม ได้ชมรอบๆก่อนแล้วกันนะฮะถ้ามีโอกาสก็เรียนเชิญนะครับมาได้นะฮะมาเที่ยวได้ที่วัดโพธาราม ตำบลจระเข้สามพันนะฮะอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะมากราบหลวงพ่อดวงดีนะครับ คุณผู้ชมแล้วผมมาถึงตรงจุดนี้นะผมก็มาเจอจระเข้แบบตัวใหญ่มากนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นไฮไลท์นะครับของตำบลจระเข้3,000นะฮะเป็นจระเข้ตัวสีขาว คุณผู้ชมถ้าเรามาถึงตรงนี้แล้วนะผมคิดว่าก็น่าจะใกล้ที่จะถึงบ้านของศิลปินสังทองสีใสแล้วแหละแต่ว่า เราก็ไม่รู้เนาะว่าบ้านของคุณสังทองเนี่ยอยู่ตรงไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหาถามชาวบ้านแถวๆนี้ดูแล้วกันนะคิดว่าน่าจะอยู่ในละแวกนี้แหละนะครับเพราะว่ามีทั้งวัดโพธารามนะฮะเป็นหลักฐานมีหลวงปู่เปี้ยนเป็นหลักฐานแล้วก็ยังมีจระเข้3,000อีก3อย่างเนี่ยรวมๆกันแล้วนะน่าจะเป็นตรงแถวๆนี้แน่นอนนะครับคุณผู้ชมโอเคไปเดี๋ยวเราไปตามหากันนะครับคุณผู้ชมหลังจากที่ผมถามมาแล้วเนี่ย เขาบอกว่าเป็นซอยเล็กๆเข้ามา น่าจะเป็นซอยนี้หรือเปล่าเนี่ย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขับรถเข้าไปก่อนแล้วกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า โอ้โห ตึ๊ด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 ผมว่าหลังนี้ อ๋อนี่ไงผมเจอแล้ว บ้านสังทองสีใสโอเคครับ คุณผู้ชมครับผมมาถึงแล้วนะครับกับ บ้านของศิลปินนะครับคุณสังทองสีใสนะครับอยู่ที่หมู่ที่6นะฮะตำบลจระเข้สัมพันธ์อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะฮะลักษณะของบ้านนะครับก็เป็นบ้านไม้ทรงแบบโบราณนะฮะเขาเรียกว่าบ้านอะไรอะบ้านไม้2ชั้นเก็บภาพรอบๆนะฮะเอาไปให้คุณผู้ชมดูแล้วก็คิดว่าน่าจะมีหลายๆคลิปแล้วแหละนะฮะที่ทำแล้วแบบว่าพาเดินเข้าไปชมภายในบ้านนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูรอบๆบ้านกันละกันนะครับ โอเค คุณผู้ชมเอาเป็นว่าผมไม่เจอพี่สาวของ
น้องสาว
น้องสาวใช่ปะ
น้อง
น้องสาวของ เรียกอะไรศิลปินคุณอาสังทองสีใสแต่ก็มาเจอน้องเขย คุณลุงเป็นน้องเขยใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อเดี๋ยวนั่งคุยกับคุณลุงแล้วกันเอาข้อมูลเท่าที่ได้แล้วกันคุณลุงมาอยู่เป็นน้องเขยก็คือเป็นเขยมาอยู่ที่นี่
ครับ
มาอยู่กี่ปีแล้วครับคุณลุง หลายปีจ้ะ
โอ้แล้วก็ ตก50 ปีนะ
50 ปีแล้วล่ะครับอ๋อแสดงว่าตั้งแต่คุณลุงมาคือบ้านหลังนี้ก็มีอยู่แล้ว
ฮะ มีอยู่แล้วฮะ
โอ้50 ปีนี้น่าจะประมาณปีพศเท่าไหร่ครับเนี่ย 2500
สิบ
ห้าร้อย
สี่สิบ14 15
514 15เนาะ
นะประมาณนี้
ถ้างั้นคุณลุงก็ต้องทันสังทองสิ
ทันครับทันแต่ประวัติไม่ค่อยรู้มากนะ
คุณ เดี๋ยว คุณอาสังทองเนี่ยน่าจะเสียชีวิตประมาณพศเท่าไหร่ฮะ
ปี27มั้งฮะ
ประมาณ27นะ
ฮะ
อ๋อแสดงคุณลุงก็มาอยู่ที่นี่แล้ว
ปี27 มาแล้วฮะ
โอ้แสดงก็ต้องเคยเจอคุณอาสังทองมาที่อยู่บ้านนี่อะไรอย่างเงี้ย
เจอครับเจอ
อืมก็เจอ
งานศพแกก็ยังไปอยู่
แล้วจัดที่ไหนงานศพจัดที่ไหนฮะ
วัดยางพันนกฮะ
อยู่ที่กรุงเทพเหรอฮะ
กรุงเทพเลย
อ๋อจัดที่งานศพที่นู่นไม่ได้จัดที่นี่
ฮะ
นะครับแต่บ้านเนี้ยคือเป็นบ้าน ดั้งเดิมเลยเป็นบ้านของคุณพ่อคุณแม่
ดั้งเดิมเลยครับ ฮะ
ของคุณอาสังทอง
ฮะ
อืม คุณลุงอยู่ตรงนี้ก็50 ปีแล้ว
ฮะ
บ้านนี้อยู่ก่อน ก็แสดงว่าบ้านนี้ประมาณกี่ปีได้
บ้าน
บ้านหลังเนี้ยอายุของบ้านเนี่ยครับ
หลังนี้ ก็ ลุงมาทำงานนี่ ตั้งแต่ ปี08นะ
ปี 08
ที่ ที่ทำงานที่ศูนย์วิจัยพืชไร่
ครับ
ตั้งแต่ปี08ก็มีอยู่แล้ว
โอ้ แสดงว่าน่าจะเกือบเกือบ100 ปีได้แล้วนะ
ฮะ น่าจะได้นะผมว่า
ตอนนี้เราอยู่ใต้ถุนบ้านนะคุณผู้ชมเย็นมากใต้ถุนเนี่ยเย็นมากนะคุณลุง
ฮะ
โอ้ทำไมมันถึงได้เย็นขนาดนี้เนี่ย
ลมมันเดินดี
เออแล้วแบบลมมันพัดแบบเย็นสบายแล้วไม้เนี่ยเท่าที่ผมสัมผัสดูเนี่ยเป็นไม้เนื้อแข็งหมดเลยนะ
ฮะไม้เขาเลื่อยเลื่อยมือ
ไม้เลื่อยมือสมัยก่อนนะ
ฮะสมัยก่อน
โอ้ คือบ้านเนี่ยไม่มีต่อเติมเลยไหมเดิมๆเลยเหรอฮะ
เดิมๆฮะ
โอ้โห คุณเนี่ยคุณผู้ชมได้ยินเสียงไหมฮะ ผมว่าไม้นี่แกร่งมากเลยนะ โอ้โห นะครับก็บ้านคุณอาสังทองศิลปินสังทองสีใส คุณลุงพอจะรู้ไหมว่าเพลงมีประมาณเอาแบบคร่าวๆก็ได้ประมาณกี่เพลงครับ
โอ้เพลงนี้ไม่รู้กี่เพลงเลย
แต่เยอะมากเลยนะ
แต่เยอะมากฮะ
<laughs> แต่ที่เราคุ้นๆเลยก็คือรักข้ามกำแพง
รักข้ามกำแพงอกเพลงแรกก็อกอุ่น
ใช่ไหมฮะ เพลงแรกเพลงอะไรนะฮะ
อกอุ่น
อบอุ่นเหรอฮะ
อก
อกอุ่นเหรอฮะ
อ่า
อุ้ยทำไมผมไม่รู้จัก
อกสตรีนี่แสนอุ่น
อ๋อเหรอ
อ่าแม่
ดังไหมโดยเพลงนี้ดัง
เพลงนี้ดังเลยเพลงแรกก็
อืมแต่ที่ผมรู้จักคือคิดถึงบ้านเกิดอะ
นี่มารุ่นหลังแล้ว
เป็นรุ่นหลังๆเลยใช่ไหม อ๋อเสียชีวิตปี2527แหละ
อ่า
โอ้ยผมก็เป็นเด็กนะแต่คือผมเกิดแล้วแหละแต่ผมยังเป็นเด็กอยู่
อ่า
อ๋อก็คือผมยังไม่โตไง เออแต่ก็แบบเอ๊ะแล้วทำไมน่าจะเป็นข่าวในยุคนั้นก็เป็นข่าวหนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์ใช่
ครับประสบอุบัติเหตุ
ประสบอุบัติเหตุ
ทางรถยนต์
ทางรถยนต์
อ๋อแสดงว่าในปี2ปีช่วงนั้นมีนักร้องเสียชีวิตหลายคนนะ ที่ดังๆอีกคนหนึ่งก็ที่แบบที่โดนยิงอ่ะ ที่ อะไรเมื่อคืนผมยังนั่งอ่าน คนที่เขาร้องเพลง ล่องเรือหารัก
อ๋อนั่นยอดรักเลย
ก่อนยอดรักอะครับ คุณผู้ชมครับในขณะที่ผมสนทนากับคุณลุงเนี่ย พอพูดถึงเรื่องเพลงล่องเรือหารักเนี่ยผมก็นึกชื่อศิลปินไม่ได้สักทีนะครับก็เลยกลับมาตัดต่อคลิปก็ เอามาฝากคุณผู้ชมนะฮะต้นฉบับเลยก็คือคุณสุริยันส่องแสงนั่นเองนะครับเป็นผู้ ร้องเพลงล่องเรือหารักคนที่หนึ่งเลยนะฮะสำหรับผู้แต่งเนี่ยก็คืออาจารย์ชลธีทานทองนั่นเองนะครับแล้วตอนหลังนักร้องยอดรักเอามาร้องอีกเวอร์ชันหนึ่งแต่มาดังในยุคของยอดรักดังมาก
อ๋อ อ๋อ อ่าอ่าดังมาก
ล่องเรือหารักโอ้แสดงว่าในช่วงพศ 2520 กว่าๆเนี่ย
อ่า
ศิลปินเสียหลายคนที่ดังๆนะครับแต่ว่า
ก็วันเผาเขาก็เสกศักดิ์ผู้การทองกับมนต์รักขวัญบัวไทยก็เสียด้วย
ครับ ก็เสียด้วย
ก็เสียวันเผาสังทองอะ
โอ้โห
อุบัติเหตุทางรถยนต์
อุบัติเหตุเหมือนกัน
อ่า
แสดงว่าในปีพศนั้นนักร้องดังเสียเยอะ
เสียหลายคน
นึกถึงเนี่ยวันนี้เลยนะ
อ่า
ปีนี้เลยนะคุณผู้ชมผมมาทำคลิปนี้คือเดือนมกรา
อ่าครับ ก็
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคุณอา
วันนี้25
25นะ 25มกราคือเดือนมกรานี้ทั้งสอนเพชร
อ่า สอนเพชรไม่กี่วันเอง
นะฮะ ครับ
แล้วก็มาไวยพจน์
แล้วมาถัดมาวันที่12มกราก็คือคุณอาไวยพจน์
อ่า
เพชรสุพรรณก็เสียชีวิตอีก นะครับจริงๆสอนเพชรก็บ้านอยู่แถวๆนี้เหมือนกัน
เนี่ย สิบกิโล10 กว่ากิโลได้
เขาห่างจากตรงนี้ไปประมาณ10กว่ากิโลเอง
อ่า อ่า
อยู่เป็นของอู่ทองหรือสองพี่น้องครับคุณอาสอนเพชร
อูทองฮะยังอู่ทองอยู่
อืเป็นของอู่ทองนะครับ
ตำบลบ้านดอน อ่า
แต่ถ้าคุณอาไวยพจน์ก็จะไป
บางปะมา
บางปะมาแล้วจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยนักร้องดังเยอะมากเลย
ดังเยอะมาก
คุณลุงเป็นคนสุพรรณไหมฮะ
ผมไม่ใช่ฮะ
ไม่ใช่เหรอเป็นเขยสุพรรณ
ฮะ เป็นเขยสุพรรณ
ร้องเพลงได้ไหมคุณลุงไม่ได้
โอ้ไม่ได้ ฮะไม่ได้ ไม่ได้
<laughs> เออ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 
ไม่เป็นเรื่องเลย
ครับแต่ผมแบบผมชอบมากเลยนะเพลงของคุณอาสังทองเพลงคิดถึงบ้านเกิดเนี่ย
อ่าดังมาก
เหมือน ใช่ดังมากเลยนะ น่าจะปีพศเท่าไหร่เอ่ย
ก็ ผมได้ดูเขาเล่นเมื่อตอนบวชสุเทพอ่ะ
ครับ
ก็ร้องแล้ว
อ๋อคือสุเทพสีใสที่เป็นน้องชายอะเหรอโอ้ยสุเทพสีใสมามั้งไหม
อ่า
มาที่บ้านนี้มั้งไหม
ก็ถ้าผ่านมาก็มาแวะมั่งฮะ
ก็มาแวะ
อ่า
อ๋อเพราะว่า
เพราะไม่มีพ่อแม่แล้วไง
ใช่พ่อแม่ไม่อยู่แล้วก็เอาแล้วคนที่อยู่น้องสาวเป็นพี่สาวของสุเทพหรือว่าเป็นน้อง
ครับ เป็นพี่ น้องน้องคนท้องเลย
เป็นน้องคุณสุทองเลย
อ่า
อ๋อแล้วอย่างนี้ก็อายุประมาณเท่าไหร่กันแล้วครับ
น่าจะคนเล็กนี่น่าจะ50น่าจะได้นะ 50ฮะ
50 ประมาณ50กว่าๆอืม
50เศษ
แสดงว่าถ้าเกิดคุณอาสังทองอยู่ปัจจุบันนี้ก็น่าจะอายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
เก้า
60
สอง91เกิด91
ก็เกิด 2491ละ
70 กว่าเจ็ด
70กว่านะ
ฮะน่าจะ
อ๋อก็จะเป็นรุ่นเดียวกับอาสอนเพชรอาไวยพจน์อะไรรุ่นนี้ปะ
อ่าอ่านั่นแหละนะ ไวยพจน์แก่กว่า
อ๋ออาไวยพจน์จะแก่กว่า
อ่า
อืมน่าเสียดายนะน่าเสียดายแบบว่า คือในยุคนั้นเนี่ย จะบอกว่าคือจริงๆแล้วในจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยศิลปินเยอะมาก
อ่า
ศิลปินนักร้องดังเยอะมากเลย แล้วคุณอามาจากจังหวัดอะไรครับ
นครธมครับ
เอาเหรอเอาบ้านเดียวกับผมนะ
ฮะ อ๋อ
เอาผมอยู่กำแพงแสน
อ่านี่ก็ไม่แสนกัน
<laughs> ใช่ปะ
ฮะ
เออเจอคน
ผมอยู่ตรงวัดหนองปลาไหล
เอาเหรอ
ฮะ
วัดที่สุรพลโดนยิง
อ่าอ่า
<laughs> เออเออผมอยู่กำแพงแสนอยู่
อ่าตอนนั้นมาทำงานนี่แหละที่ถูกคนตาย
อ๋อผมอยู่มาฝั่งไอ้นี่แหละอะไรตำบลทุ่งลูกนกอะครับวัดไร่แตงทองวัดไร่แตงทอง
อ๋อวัดไร่แตงทองหลวงพ่อหลิว
ใช่ใช่อยู่วัดหลวงปู่หลิวก็คือชายชายลงมาทางนี้แล้ว
อ่า เคยทำงานและเข้าไปกราบท่าน
เออโอ้โชคดีมาเจอคนบ้านเดียวกัน
<laughs>
<laughs> ก็เมื่อกี้สักครู่ไปที่วัดโพธาราม ก็อยู่ติดกับบ้านเลยนะ
ติดเนี่ยที่เขาวิ่งเล่นในเพลงที่เขาแต่งเลยวิ่งเล่น
ใช่ เขาแต่งดีมากเลยนะ
ที่นั่น อ่า และรักข้ามกำแพงก็แต่งเรื่องจริงเลยนะ
ครับ
อ่า
ส่วนใหญ่ก็จะเอาชีวิตจริงนี่แหละตัวเองมาแต่ง
จะอ่าประสบการณ์ครับ
อืมประสบการณ์ตัวเองมาแต่งแต่งเองไหมฮะ
อ่า แต่งเองรักข้ามกำแพงเพลงตัวยังไม่ออกจากคุกเลยเพลงออกมาแล้ว
โอ้โห แต่งเอง อ้าวแล้วไปเข้าห้องอัดที่ไหน
เขาไปอ่านเสียงในนั้นได้
ไปอัด ไปอัดในเสียงในนั้นได้เลยเหรอเฮ้ยนี่เป็นความรู้ใหม่ที่ผมเพิ่งรู้นะเนี่ย
<laughs> เรื่องจริง
เออผมยังสงสัยว่าเออแล้วรักข้างกำแพงไปอัดห้องอัดที่ไหน
เขา อัดในนั้นมันมีเครื่องอะไรของดนตรีของเรือนจำอะไรเขานะ
ครับ ครับอ๋อ อ๋อก็แบบอาจจะแบบในเรือนจำมีกิจกรรมเรื่องดนตรีด้วยอะไรด้วยประมาณนี้นะครับอืมแล้วก็เพลงคิดถึงบ้านเกิดเนี่ยก็จะพรรณนาถึง
อ่าอ่า อ่า อ่า
ตำบลจระเข้สามพัน
ครับ
นะฮะมาไหว้หลวงปู่เปี้ยน
อ่า
นะฮะวิ่งเล่นในวัดโพธาราม
วิ่งเล่นที่นั่นนะฮะ
เออนะ
และอัธยาศัยแกดีมากมาเนี่ย
ครับ
เล่นแต่เนี้ยต้องแวะมานอนบ้าน
อ
นอนบ้าน
ืม
แล้วก็เจอคนแก่คนเฒ่าแก่
ครับ
ก็หยุดรถทักทายยกมือไหว้
ถ้าคุณลุงเคยดูคอนเสิร์ตหลายครั้งไหมฮะ
ดูบ่อยครับดูบ่อยฮะ
ดูบ่อยเลยเหรอ อ๋อ
เพราะฟรีไงไม่ต้องเสียค่าบัตร
สมัยก่อนฟรี
<laughs> ไม่เออเขาเก็บแล้วเราฟรีไง
อ๋อเหรออ๋อเราได้อภิสิทธิ์แบบญาติกัน
<laughs> เดี๋ยว
<laughs> ได้อภิสิทธิ์ญาติกันแต่สมัยก่อนเนี่ยคือ
อ่า
งานวัดกับวงดนตรีลูกทุ่งอะคุณอาคุณลุงแบบมันเป็นอะไรที่แบบยิ่งใหญ่อลังการมากเลยนะ
ครับ ฮะฮะ
เรียกว่า
ครับ
ผมเคยไปดูวงดนตรีลูกทุ่งงานวัดนี่เรียกว่าพวงมาลัยเต็มคอเลยนะ
อ่า ฮะ
อ๋อ โอเควันนี้ถือว่าคุ้มค่านะครับคุณผู้ชมเราไม่ได้เข้าไปดูภายในบ้านเพราะว่าภายในบ้านก็จะมี เอาให้คุณลุงเล่าคร่าวๆว่าภายในบ้านมีอะไรบ้าง
มีรูปมีอะไรพวกนี้ฮะ
มีรูป
ฮะ
มีรูปการแสดงคอนเสิร์ต รูปพวงมาลัยอะไรประมาณนี้ไหม พวงมาลัยเต็มคอ
ไม่มีครับฮะไม่มี
ไม่มี อืม
มีรูปตอนทูลเกล้าถวายเงินให้ในหลวง
เอาล่ะครับ
ฮะมี
อ๋อในหลวงรัชกาล
ที่เก้า
ที่9ใช่ไหมครับ อ๋อมีได้เข้าเฝ้าในหลวงรัชกาลที่9ด้วย
แล้วก็รูป ตอนแสดงมั่งอะไรสมัยอยู่จุฬารัตน์อะไรพวกนั้น
ครับแล้วปัจจุบันบ้านหลังเนี้ยยังอยู่อาศัยกันไหมครับ
ก็น้องเขาก็อาศัยแต่เขาส่วนมากไม่ได้นอนที่นี่แหละเขาไปนอนที่
อ๋อไปนอนอีกที่หนึ่งก็คือไม่ได้ถ้าไม่ได้นอนที่นี่แหละ
บ่อปลา ไม่ได้ทำความสะอาดอะไรด้วยเหมือน
แสดงว่าน้องของคุณอาสังทองแทบจะไม่ค่อยได้อยู่ที่นี่แหละ
ครับครับ
แต่คุณลุงเนี่ยอยู่ที่นี่ทุกวันเพราะว่าบ้านคุณลุงอยู่
ผมอยู่ บ้านอยู่นี่
เพราะนั้นถ้าใครมาเนี่ยไม่เจอน้องคุณอาสังทองก็เจอน้องเขยเจอแน่นอนนะครับคุณลุงอยู่ที่นี่โอเคขอบคุณคุณลุงมากๆเลยวันนี้ที่แบบพูดคุยกันแล้วก็เล่าเรื่องของคุณอาสังทองให้ฟังอาจจะไม่ได้ละเอียดอะไรมากมายหรอก
ไม่ได้ละเอียดไม่ได้ละเอียด
นะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณผู้ชม มีโอกาสมาที่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีก็แวะมาเที่ยวได้นะครับที่บ้านไม้สองชั้น ทรงแบบเก่าๆแบบนี้แหละแต่ดูแล้ว รู้สึกว่าอายุบ้านเนี่ยน่าจะอยู่ได้อีกหลายปีมากเลยเพราะว่าเป็นไม้เนื้อแข็งเป็นไม้เนื้อดีมากๆเลยนะครับโอเค
อ่า สมัยก่อนเขาเลื่อยมือกัน
สมัยก่อนเป็นไม้เลื่อยมือนะครับ
พ่อนะพ่อเป็นคนเลื่อยอันนี้
อืม โอเคขอบคุณคุณลุงมากนะครับขอบคุณนะครับ
ครับครับครับผมครับโอกาสหน้าก็เชิญใหม่ครับ
ครับ
ให้
คุณผู้ชมครับในขณะที่สนทนากับคุณลุงนะฮะผมก็ถามคุณลุงว่าแล้วกระดูกของ คุณสังทองสีใสเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับคุณลุงก็เลยบอกว่าอยู่ที่กำแพงวัดโพธารามนั่นเองนะฮะผมก็เลยถือโอกาสขออนุญาตให้คุณลุงนะฮะพามานะครับเพื่อไหว้นะฮะกระดูกของคุณอาสังทองสีใสด้วยนะกระดูกก็คือเก็บไว้ที่กำแพงวัดโพธารามนี่แหละ อ๋อ
พ่อแม่อยู่นี่แล้วก็น้องอีกคนอุดมนั่นน้องคนนี้หล่อไม่
คุณอาสังทองชื่ออะไรฮะ
เปียกนะ
อ๋อชื่อเนี่ยเหรอฮะนายเปียกศรีเหลานี่นะครับ ผมอ่านถูกเนาะ
ถูกครับถูก
นายอุดม
อุดมนี่น้อง
เป็นน้องชายนะครับ
ชายคนนี้หล่อ
อ๋อเหรอครับ
นะหน้าตาไม่เหมือนเขา
อ๋อแล้วก็คุณพ่อทองคำ
หล่อเสียงดี
แล้วก็
แม่เอื้อน
คุณแม่เอื้อนนะฮะ คุณผู้ชมครับในระหว่างที่ผมสนทนาไปกับคุณลุงเนี่ยนะฮะก็กลายเป็นว่าภรรยาของคุณลุงก็เป็นนักร้องเหมือนกันแล้วก็มีผลงานเพลงเป็นของตัวเองนะฮะผลงานเพลงที่ชื่อว่าส่งใจไปเวียดนามนะครับแล้วภรรยาของคุณลุงนะฮะก็ใช้ นามว่าเสียงมณีสีใสนะฮะในการร้องเพลงนะครับแต่ว่าด้วยเรื่องของลิขสิทธิ์นะ ผมก็เลยไม่สามารถที่จะนำคลิปเสียงนะฮะมาลง ในคลิปนี้ได้นะครับเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมอยากฟังนะครับก็ไปหาฟังกันใน YouTube แล้วกันนะครับแต่ว่าเนื่องด้วยปัจจุบันเนี้ยสุขภาพร่างกายของคุณป้านะครับหรือว่าคุณเสียงมณีสีใสเนี่ยนะฮะสุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีก็เลยถ่ายเอารูปสวยๆนะฮะมาฝากกับคุณผู้ชมให้ได้รับชมกันนะครับ นะวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งฮะที่ผมรู้สึกมีความสุขมากๆที่ได้มานั่งคุยกับครอบครัวคนลูกทุ่งนะครับของคุณอาสังทองสีใสนะครับแล้วก็ญาติพี่น้องได้รับการต้อนรับอย่างดีมากๆเลยนะฮะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมถ้าดูคลิปนี้แล้วนะครับถ้ามีโอกาสมาเที่ยวที่อำเภออู่ทองก็อย่าลืมนะฮะแวะมาเที่ยวกันได้นะครับที่บ้านของคุณอาสังทองสีใสนะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะสำหรับผมคุณป๊อปนะครับช่องไร่แตงทองมิวสิกนะฮะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อๆไปแล้วกันนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ